การเปิดโปรแกรม Adobe Captivate 8 ง่ายนิดเดียว เพียงเข้า Start Menu แล้วเลื่อนไปเปิดโปรแกรม Adobe Captivate 8 จะเจอหน้าต่าง Splash Screen และ หน้าต่าง Welcome แบบนี้นะครับ ซึ่งมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันก็คือส่วนของ Recent จะเป็นส่วนของ โปรเจกต์ล่าสุดที่เราได้เปิดเอาไว้ หรือถ้าเราหาไม่เจอเราก็ไปคลิก Browse นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ New New ก็เป็นการเปิดไฟล์ใหม่ หรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ก็จะมีโปรเจกต์ให้เลือกหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรมกันก่อนนะ ดังนั้นเราก็ขอเลือก Blank Project แล้วก็ Create มาคร่าวๆก่อน นี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรม Adobe Captivate 8 เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ส่วนประกอบของหน้าต่างกันก่อนนะครับ ด้านบนตรงนี้เขาเรียกว่าเมนูหลัก เป็นแถบรวบรวมคำสั่งทั้งหมดของโปรแกรม ถัดมาจะเป็นแถบควบคุมสไลด์ เป็นแถบที่ควบคุมการทำงานของสไลด์นะครับ ต่อไป แถบคำสั่งและเครื่องมือ เป็นแถบรวบรวมเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างชิ้นงาน และคำสั่งที่ใช้งานบ่อย ทางด้านซ้ายมือจะมีแถบ Film Strip เป็นแถบสำหรับแสดงสไลด์ขนาดย่อเรียงต่อกันเป็นลำดับ นะครับ ส่วนตรงกลางเป็น Stage ก็คือพื้นที่แสดงสไลด์สำหรับสร้างหรือแก้ไขชิ้นงาน ด้านล่าง ก็คือ Panel Timeline เป็นแถบควบคุมระยะเวลาการแสดงผลของวัตถุ และจัดลำดับบนล่างของวัตถุเป็น layer ทางด้านขวามือจะเป็นกลุ่ม Panel หรือ Panel Groups ประกอบด้วย Panel Library นะครับ ก็คือ Panel ที่เก็บไฟล์วัตถุ ต่างๆที่เรานำเข้ามาใช้ในโปรแกรม Captivate 8 และ Panel Properties สำหรับกำหนดคุณสมบัติต่างๆให้กับชิ้นงาน ก็คือไม่ว่าจะกำหนดคุณสมบัติของสไลด์หรือวัตถุใดๆก็แล้วแต่ ให้มาที่ Panel Properties นะครับ ส่วนประกอบของหน้าต่างโปรแกรม Captivate 8 ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้การใช้งานคำสั่งและเครื่องมือต่างๆกันในคลิปถัดไป